วันนี้จะมารีวิวน้องนาริตะไบรอั้นนะครับผมม้าสาวสามมงกุฎตัวใหม่สำหรับเกมนี้นะครับ ก็หนึ่งเลยครับผมม้าตัวนี้เป็นม้าที่มี growth rate ที่ดีมากในการฝึกนะครับ ก็ speed 10% นะครับผม แล้วก็ stamina 20%ซึ่งทำให้เรา อัปเกรดน้อง ฝึกน้องได้เก่งง่ายมากนะครับ ตัวนี้ โดยมากับ สนามหญ้า A สนามดิน G นะครับผมสนามสั้น F นะครับผมสนามไมล์มาด้วย B นะครับผมแล้วก็สนามกลาง A สนามไกล A ซึ่งอย่างที่ผมเคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้เลยครับว่าน่าจะมาประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็แผนการวิ่งครับมาโดยที่วิ่งหนีมาเป็น G ครับผมใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้คือใช้ไม่ได้ครับวิ่งนำ A ครับผมวิ่งแทรก A แล้วก็วิ่งตามเป็น D dog นะครับ ประมาณนี้เลยก็คือว่าตัวนี้ก็คือเอาไปวิ่งนำวิ่งแทรกได้หมดเลย แต่ผมว่าตัวนี้เป็นม้าวิ่งนำนะสำหรับผมนะ ก็สามารถวิ่งได้ 3 สนามเลย ซึ่งดีมากอ่ะมาดูที่ skill ulti skill ulti Shadow Break Shadow Break เนี่ย skill จากที่ผมนั่งอ่านแล้วแปลจากภาษาอังกฤษที่เขาแปล translate จากญี่ปุ่นมาอังกฤษแล้วแปลจากอังกฤษมาเป็นไทยให้ฟังตรงนี้นะ ก็คือ skill นี้จะสามารถ ติดได้ก็ต่อเมื่อ เรา แซงทางโค้งนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับ อยู่วงนอกที่สุดและกำลังแซงจังหวะนั้น ถ้าเราแซงได้ ulti อันนี้จะติดนะครับ เป็น ulti ที่สามารถเพิ่มความเร็วนะครับเขาใช้คำนิยามว่า monster เลยนะ ก็คือแบบสัตว์ประหลาดนะ แสดงว่าน่าจะเพิ่มความเร็วแบบอย่างมากนะครับผมอย่างมาก skill rare ที่ได้มาเป็น skill อัปเกรดจาก skill นี้นะครับผม skill rare ที่ได้มานี่คือผมอัพเวลขั้น 3 แล้วนะ ผมยังไม่ได้อัพขั้น 5 นะครับ อัพขั้น 3 แล้วนะครับ คือ skill เนี่ยจะเพิ่มความเร็วทางตรง skill rare ก็อัปเกรดให้เป็น skill เพิ่มความเร็วทางตรงมากขึ้นจากอันแรกนะครับ แล้วก็มี skill เวล1มาอันแรกที่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยครับคือเพิ่มความเร็วในช่วงก่อนเข้าเส้นชัยครับผมพุ่งเข้าเส้นชัยอันนี้นะ ก็คือ last leg นั่นแหละ แล้วก็มี skill ฟื้นฟู stamina นะครับผมในช่วงกลาง Game ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเป็น skill ที่ผมคิดว่าเป็น skill ที่ติดง่ายนะ skill นี้เป็น skill ที่ติดง่ายนะครับเพราะว่าเงื่อนไขมันไม่เยอะ ก็เป็น skill ที่ติดตัวที่มาดีเลยนะสำหรับผม เป็น skill ที่ดี skill หนึ่งเลยนะผมในช่วงกลาง Game ก็ติดเลยครับ ไม่ต้องวิ่งนำอยู่วิ่งตามหลังอะไรก็ตามนะ แล้วก็อันนี้เป็น skill เพิ่มความเร็วนะครับผม เพิ่มความเร็วเมื่อวิ่งสนามกลางนะครับผม อันนี้เป็นเพิ่มความเร็วเมื่อวิ่งสนามกลางนะครับผม ตอนเข้าโค้งนะ ตอนเข้าโค้ง เอ้ยตอนทางตรงครับ โทษทีโทษที ทางตรงนะ อันนี้คือทางตรงนะคำแรกเนี่ย ทางตรง อันนี้คือทางตรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย อันนี้คือทางตรงครับ ถ้าทางโค้งมันจะเป็นขีดขีดยาวๆครับ จะเป็นทางโค้งนะ อันนี้เพิ่มความเร็วทางตรงสนามกลาง อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าอัพเลเวล5จะได้ skill last leg ขั้น2นะ ถ้าอัพขั้น5นะ จริงๆตัวนี้ควรจะอัพขั้น5เพราะ skill ที่โกงนะครับ เราไม่ต้องไปฝึกเอาจากการ์ดน้อง Winning Ticket อันใหม่เลยเราได้มาติดตัวเลย แล้วก็มีเลเวล4เนี่ยจะเป็น skill ที่อัพแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นสาวม้าที่ใช้แผนนั้นเพียงคนเดียว จะบวก speed ในขั้นที่ 1 40 แล้วก็ขั้นที่ 2 60 ตามลำดับ อ้างอิงจากข้อมูลม้าโมเดลนะครับผม ม้าโมเดลเนี่ย นาริตะไบอันเนี่ยเป็นม้าที่กลัวเงาตัวเองสำหรับใครที่เคยดูมันก็จะมี สายคาดตรงแถวๆจมูก ตรงใต้ๆลูกตา เพื่อไม่ให้มองเงาตัวเองด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลย
トレーナーさんが私の走りを信じてくださるなら。
มา นะครับผมก็จากที่เราดูนะครับผมจากที่เราดู ความถนัดของน้องเนี่ย ผมคิดว่าน้องเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้ากับประธานหนึ่งคนละนะขึ้นวงแน่นอนนะครับผม ประธานมันเป็นไมซีมั้งที่ผมจำได้นะเนี่ยตัวเนี้ยคือเข้ากันละหนึ่งคนนะแต่จริงๆแล้วผมบอกให้ว่า ไอ้เจ้าดาริตะไบอันเนี่ย ถ้าเราฝึกให้มันเป็น วิ่งตาม A อาจจะเก่งเหมือนกันนะแต่ว่าผมคิดว่าวิ่งนำสำหรับน้องน่าจะดีที่สุดนะครับผมสองตัวเนี้ยเข้ากันได้แน่นอนครับมีโคไคเทโออีกตัวหนึ่ง แต่ว่าผมมันทำที่ผมบอกครับมันทำ loop ได้หมดเลย loop พวกน้องข้าวโทไคเทโอ แม็กควีนนะครับผม นอกนั้นไม่แน่ใจนะอุ้ยผมยังทำซูซูกะได้ด้วยเหรออ๋อเพราะสนามไม้มาช่วยครับ ซูซูกะก็ทำได้เฮ้ยซูซูกะก็ยังได้ว่ะ เอาเรื่องนะครับแต่ว่าเทโอ skill ดีนะผมอยากเอาเทโอไปมากกว่า skill เทโอดีนะครับ การ์ดนะครับผมการ์ดที่ควรเอาไปนะก็แนะนำนะครับผมว่าให้เอาการ์ด speed ไปใครมีเทโอเวล50ผมแนะนำให้เอาไปใช้นะเป็นการ์ดที่ดีจริงๆการ์ดหนึ่งนะครับผม แล้วก็นอกนั้นก็ผมแนะนำว่าตัวนี้ควรจะเอาไม่ <coughs> ความอึด3ใบ stamina 3ใบก็ speed 3 speed 4ใบนะต้องเลือกนะครับแต่ว่าผมจะลองรอบแรกที่ผมจะเล่นรอบนี้ผมจะเล่น การ์ด speed 4ใบนะครับผมจะเล่นการ์ด speed 4ใบ แล้วก็ stamina 2ใบ ก็แนะนำประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผมเทคนิคการเล่นของผมคือ turn แรกผมจะฝึก เอาความสัมพันธ์ bond gauge เยอะๆก่อน ผมจะไม่สนใจเรื่อง stat เท่าไหร่ครับผมจะเอา bond gauge มา เพิ่มให้เราก่อนนะครับผมอันนี้ choice ผมไม่รู้นะผมก็มั่วไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นรูปเมื่อกี้มาคือฝึกเพิ่ม พิเศษ1ครั้งนะก็มาดูการแข่งขันครั้งแรกครับเป็นการเดบิวต์ของน้องนะเรามาดูกันอาจจะกระตุกนิดหน่อยแต่ก็อย่าถือสากันนะครับ ได้ครับผมได้ผมได้ผมได้ ลูกที่สี่ครับผมเต็งหนึ่งนาริตะไบอัน สวัสดีโกคุงครับผม
スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
先行争いは3番成田ブライアン、9番期待通りの結果を出せるか。1番人気成田ブライアン、花を奪っていったのは3番、2番手の位置で先頭を伺うのは9番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。
ได้ จริงๆอย่างที่ผมบอกครับควรเอา skill การ์ดเทโอมาใช้ตัวสายเนียมสายนำทุกตัวนะ
2馬身3 馬身開いて成田ブライアン、さらには5 番
ยังไงก็ควรเอาการ์ดเทโอมาใช้
8番、そのうち並んで1番1馬身離れて2番外から7番、さらに6番、3番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。
3番まだリードをキープしています。第2コーナーを抜け向こう正面に入った。津軽海峡からの風が冷たく頬を打つ函館のターフ。先頭は依然3番2馬身リード。続いて9番成田ブライアン、ここにいます。4番手5番
จะได้ดูโค้งสุดท้ายละ
行くのは8番1馬身差、1番外には6
จริงๆถ้าถือว่าแซงก็แซงตัวเดียวก็ได้นี่คือผมว่าโกงนะ
馬身離れて7番、意気揚々と先頭を行きます。3番どうでしょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。
先頭は変わらず3番
และเร่งตัวละลาสเปิร์ต
へ向かう。
เร่งตัวละ
最後の直
อันติมีสิทธิ์
いきます。
ติดแล้วครับผม ถ้ากำปั้นทุบดิน เชี่ยโคตรเท่อะอ๋อม้ากวงเงาครับผม ม้ากวง
400を切りました。
อันติคือม้ากวงเงา
成田ブライアン、成田
มึงมาสิเงากูทุบแตกประมาณนั้นครับ
が決まると成田ブライアン、
เย็ดเข้เท่ว่ะ
ブライアン、これは強い。100を通過、これは強い。8番追いすがる。先頭は成
มันคือม้าที่กลัวเงาไงพอเงาคืบคานมามันทุบไม่กลัวเว้ยมาดิไอประมาณเนี้ย
今勝利です。
เท่ดีนะครับผมเท่ดีเท่ดี
娘はいるのか、成田ブライアン、見事に
นี่ไง ที่คาดคอเห็นไหม
レースを
เห็นตรงคาดคอน้องไหม
には
นั่นคือที่คาดตรงจมูกน้องเลยนะ ที่เราดูที่เราเห็นม้าในม้าโมเดลครับผม
勝利の
ชนะความกลัวตัวเอง เท่นะ เป็นม้าเท่นะผม เด้งดีเด้งดีเด้งดีแล้วอะมาตุมันมอน <laughs> ว่าจะข้ามพูดถึง จริงๆถ้าหมุดเปิดให้ได้ภายใน10 multi แรกผมว่าก็คุ้มแค่นั้นแหละตัวนี้นะ ผมให้ราคาตัวนี้10 multi แรกนะครับผม เพราะว่า20 multi มันสำหรับไอตัวตู้ limited อยู่แล้วนะตัวนี้จริงๆแล้วความคุ้มค่าในการเปิด15 multi ถ้าใครเปิด15 multi แล้วมึงก็เปิด20ไปเถอะ นะผมแต่ว่าเป็นตัวที่ควรค่าแก่การมีนะผมไม่ได้อวยขนาดนั้นนะแต่ว่า มันเก่งอะ ความสามารถมันเก่งเอางี้ดีกว่า ใช้คำว่าความสามารถมันเก่ง เท่อะ
響けファンファーレ、
ใช่มันเอาไปสืบทอดได้หลายคนครับ ส่งรูปแฟนๆแล้วเพจพี่ได้
駆け出したらきっと始まる
อืม เสียงเข้มดี เท่เท่ โอ้โหผมคิดภาพตัวนี้ไม่ออกเลยตอนที่มันอูมาเปียวเนี่ย <laughs> เราคิดภาพน้องอูมาเปียวไม่ออกเลยครับผม
勝利の女神も
เสียงเท่นะเสียงเท่
させるよ。
การันตีไหมครับ6มันตีครับผม
輝く未来を君と見たいから
เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> แบ่งดวงให้ปุ้ยบ้าง มันต้องเปิดตอนเช้าอ่ะพี่ปุ้ยเขาเปิดตอนมืดอยู่แล้วอ่ะ ผมเปิดเวลาเดียวพี่ปุ้ยผมก็รอการันตีทุกรอบเลยนะ น่ารักดีครับผมน่ารักดี มันดูเป็นสาวมาดเท่มาดเข้ม ถือว่าน่ารักอยู่นะ เรารีวิวแม้กระทั่ง ความน่ารักของน้อง นะครับผม อุ้ยมันน่ารักนะ มันมีทั้งมุมเท่เอ้ยน่ารักนะดูดิ น่ารักนะน่ารักน่ารักถือว่าน่ารักอยู่
お日様パッパが快晴でちょこちょこ何気に第一第二第三四五
目ん玉ギラギラ出走で今日もめちゃめちゃはちゃめちゃな
ガチの
組
これこいて
あの子はその子は
น่ารักดีน่ารักดี มันดูเท่เนาะ แต่ขนตามันขนตายาวนะ หน้าหวานดี ตาหวานมาก น่ารักดีนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของน้องนาริตะไบรอันนะครับผม คะแนนสำหรับผมผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะตัวนี้ goal rate ที่ speed 10 stamina 20 นี่ถือว่าสำหรับผมถือว่าโกงมากนะครับ แล้วก็ ความสามารถ unique skill ของเขานี่ถือว่าโกงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ติดได้ไม่ยากนะครับ ส่วนเรื่อง PVP ก็สามารถเอาไปทดแทนได้หลายสนามเลยนะ ทั้งไมล์กลางและไกลที่ขาดเราก็สามารถเติมไปได้เลย ก็ เดี๋ยวจะพบกับของแถมท้ายคลิปแล้วกัน อย่าลืมดูนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบาย